มีแต่สถานที่สวยๆเลยเนาะพี่น้อง
รถไฟฟ้าหรือกระทั่งสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ต่างๆ ว่าสิ่งเหล่านี้เขาใช้เงินสร้างกันกี่ล้านบาท
โอ้โฮ
ถึงได้ออกมาเป็นแลนด์มาร์คที่ใหญ่โตขนาดนี้ และบางโครงการก็ไม่ได้แค่ใหญ่และแพงแค่นั้นนะครับ แต่หลายโครงการก็เป็นที่สุดของโลกด้วยเช่นกัน
อ๋อ
วิหารคด
สาวบุปผาขอเป็นลมก่อนได้บ่
มูลค่าก่อสร้างกว่า 189,000 ล้านบาท มีลักษณะอาคาร
สบายดีกราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวและทางฝั่งไทย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวบุปผา Channel มื้อนี้ก็มาพบกับสาวบุปผาอีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อจ้าพี่น้อง ซึ่งตอนนี้เนาะก็เป็นบรรยากาศกำลังแลงๆค่อยค่ำลงแลงแดนแห่งอิสระภูผาป่าดง <laughs> มื้อนี้ก็มาพบกันยามแลงๆเนาะพี่น้อง ซึ่งก็เป็นเวลาประมาณ5โมงปลายๆเนาะพี่น้อง ซึ่งบรรยากาศทางฝั่งลาวในมื้อนี้ก็ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยเนาะพี่น้องบ่ร้อนบ่หนาวปานใดเนาะสำหรับสาวบุปผาแต่ก็ ร้อนอยู่หั้นแหละพี่น้องก็ร้อนอยู่หน่อยหนึ่งเนาะแต่ว่าก็พอดีนั่นแหละสำหรับคนที่มักหนาวคือสาวบุปผาเนาะพี่น้องต้มน้ำอาบคุมื้อคุมื้อ <laughs> สำหรับมื้อนี้เนาะสาวบุปผาก็สิมาเฮ็ดคลิป reaction อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้เนาะสาวบุปผาสิมาเฮ็ดคลิป reaction 9สิ่งก่อสร้างที่แพงที่สุดในประเทศไทยเนาะพี่น้อง ซึ่งสาวบุปผาได้ไปเห็นคลิปมาก็แบบว่าเป็น9สิ่งที่แบบว่าสวยงามและอลังการมากๆเลยเนาะพี่น้อง สาวบุปผาเห็นแล้วก็แบบว่าโอ้โฮมันขนาดนี้เลยบ่ เนาะคลิปนี้สาวบุปผาก็ได้นำมาจากช่องโคคาไทยเด้อพี่น้อง สาวบุปผาต้องขอขอบคุณคลิปดีๆจากช่องโคคาไทยเนาะ ต่อไปเนาะสาวบุปผาจะพาพ่อแม่พี่น้องไปรับชม9สิ่งก่อสร้างที่ แพงที่สุดในประเทศไทยและอลังการที่สุดที่สาวบุปผาเคยเห็นมาเนาะพี่น้อง อยากเห็นกันแล้วแม่นบ่พี่น้อง เอาเป็นว่าเราไปรับชมผ่านการ reaction พร้อมๆกันเลย ไปกันเลย
พาน สนามบิน ตึก
มีแต่สถานที่สวยๆเลยเนาะพี่น้อง
รถไฟฟ้าหรือกระทั่งสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ต่างๆ ว่าสิ่งเหล่านี้เขาใช้เงินสร้างกันกี่ล้านบาท
โอ้โฮ
ถึงได้ออกมาเป็นแลนด์มาร์คที่ใหญ่โตขนาดนี้ และบางโครงการก็ไม่ได้แค่ใหญ่และแพงแค่นั้นนะครับ แต่หลายโครงการก็เป็นที่สุดของโลกด้วยเช่นกัน
อ๋อ
และวันนี้เราก็จะมาจัดอันดับ
โอ้ บางโครงการเป็นที่สุดของโลกพร้อมเนาะเพิ่นว่าเนาะ
9 สิ่งก่อสร้างที่แพงที่สุดในประเทศไทย ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์
อืองามแรงเด้อพี่น้อง
กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ อันดับที่ 9 สะพานภูมิพล
อ๋อ
1 และสะพานภูมิพล 2 รวมมูลค่าโครงการก่อสร้างทั้งสิ้น
สะพานอันนี้เนาะพี่น้องงามแรงอันนี้สะพานอันนี้น่ะเนาะ
8,739 ล้านบาทสะพานภูมิพล
ว้า
เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาสำหรับถนนวงแหวนอุตสาหกรรม
8,793ล้านบาท
เชื่อมระหว่างถนนพระรามที่
ป๊าพี่น้องขนาดล้านบาทนี่ก็ยังแบบพอแรงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
3 ถนนสุขสวัสดิ์ ถนนปู่เจ้าสมิงพราย และถนนกาญจนาภิเษก
ขนาดล้านบาทนี่ก็ยัง
ลักษณะเป็นสะพานขึงขนาด 7 ช่องจราจร
500 ล้านกีบเด้อพี่น้อง
เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ.
2546 และมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2549 อันดับที่ 8 สถานีกลางบางซื่อ รวมมูลค่าโครงการก่อสร้างทั้งสิ้น
พี่น้อง
15,988 ล้านบาท เป็นโครงการก่อสร้างสถานีรถไฟหลักของประเทศไทย
15,000 โอ้อ่านก็บ่ทันเด้อพี่น้อง
เพื่อทดแทนสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง
ป๊า
โดยตั้งอยู่ในพื้นที่เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร
ดแพงแรงอีหลีเนาะ ค่าเพิ่นสร้างหั้นนะพี่น้อง
กำหนดเปิดใช้งานในต้นปี พ.ศ. 2564 พร้อมกับสถานีรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง
อืม
รวมระยะเวลาก่อสร้างโครงการตั้งแต่ปี พ.ศ. 2556 สถานีรถไฟกลางบางซื่อ มีความยาว 596 เมตร ความกว้าง 244 เมตร ความสูง 43 เมตร
โอ้โฮ
พื้นที่ใช้สอยรวม
โอ้โฮ
274,192 ตารางเมตรประกอบไปด้วย 26 ชานชาลา
โอ้โฮ
เป็นชานชาลาของการรถไฟฟ้าแห่งประเทศไทย 24 ชานชาลา และการไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย 2 ชานชาลา ทำให้เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ
โอ้โฮ
จะเป็นสถานีรถไฟหลักแห่งใหม่ของประเทศไทย และเป็นสถานีรถไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ใหญ่แรงอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ
แทนสถานี KL Central Station เลยทีเดียว อันดับที่ 7 ตึกมหานครหรือ King Power มหานคร
โอ้ตึกอันนี้แหละพี่น้องงามแรงเนาะเวลากลางคืนหั้นเด้พี่น้อง
รวมมูลค่าโครงการก่อสร้างทั้งสิ้น 18,000 ล้านบาท ตึกมหานคร
ป๊า
เป็นตึกในรูปแบบอาคารประเภทใช้ประโยชน์ผสมผสาน
18,000 ล้านบาทพี่น้อง
ตั้งอยู่กับสถานีช่องนนทรีของรถไฟฟ้า BTS สายสีลมในย่านสีลมและสาทร
เป็นตึกที่งามมากๆที่เด่นมากๆเลยตึกนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ซึ่งเป็นย่านธุรกิจสำคัญของกรุงเทพมหานคร
สาวบุปผาเห็นในแบบว่าคลิป ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ
ออกแบบให้เสมือนโอบล้อมด้วยริบบิ้น 3 มิติ หรือพิกเซลเป็นอาคารกระจกทั้งหลัง
อืม
โดยความสูงถึง 314.2 เมตร จำนวน 78 ชั้นและได้มีการเปิดตัวโครงการในวันที่ 29 สิงหาคม
314.2 เมตร 78 ชั้นโอ้โฮ
พ.ศ.
โอ้ยามกลางคืนนี่สวยงามมากๆเลยตึกนี้เนาะพี่น้อง
2559 ซึ่งเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยณเวลานั้น
โอ
ประกอบไปด้วยส่วนข้องโรงแรม ร้านค้าปลีก และห้องชุดพักอาศัย ราคาของห้องชุดดังกล่าวเริ่มต้นที่
โอ้โฮมีโรงแรมร้านค้าแล้วก็ห้องพักอาศัยพู้นเนาะพี่น้อง
32 ล้านบาทจนไปถึง 305 ล้านบาท ซึ่งถือเป็นหนึ่งในอาคารชุดที่แพงที่สุดในประเทศไทยโดยในชั้นที่
แพงแรงอีหลีเนาะพี่น้อง 32 ปลายล้านบาท
74 ถึง 78 จะเป็นจุดชมวิวสกายทรีให้ผู้คนภายนอกชมวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครได้ถึง 360 องศา
ห้องหนึ่งหั้นเนาะแม่นบ่ โอ้โฮ
ปัจจุบัน
มีบ่อนชมวิวอีกเด้อพี่น้องเนาะ
เป็นตึกที่สูงที่สุดอันดับ 2 ของประเทศไทย และเมื่อปี พ.
ป๊าเป็นตึกที่สูงอันดับ2ของประเทศไทยพร้อมพี่น้อง
ศ. 2561 ก็ได้เกิดดีลใหญ่แห่งปี เมื่อกลุ่ม King Power
King Power
เข้าซื้อทรัพย์สินของตึกมหานคร และรวมถึงที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ร่วม เป็นมูลค่ากว่า 14,000 ล้านบาท และเปลี่ยนชื่อเป็นตึก King Power มหานครจนถึงปัจจุบัน
14,000 ล้าน บาทพี่น้อง
อันดับที่ 6 สัปยสภา
อ๋อตึก King Power มหานครเนาะ
สถาน รวมมูลค่าโครงการก่อสร้างทั้งสิ้น 22,987 ล้านบาท สัปปายสภาสถานเป็นอาคารรัฐสภา
22,900 บาทพี่น้องหลายแรงอีหลี 22,980ปลายล้านบาท
ที่จะใช้แทนรัฐสภาเดิม บริเวณข้างสวนสัตว์ดุสิตเดิมตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้โฮ
บริเวณมุมตะวันตกเฉียงใต้ของสี่แยกเกียรติกาย ระหว่างถนนทหารและถนนสามเสน ในพื้นที่แขวงถนนนครชัยศรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างสัปปายสภาสถาน
แพงแรงอีหลีเนาะพี่น้อง
มีพื้นที่ดิน 120 ไร่
โอ้ปัจจุบันก็ยังก่อสร้างอยู่เนาะ
มีความสูงจากรากฐานถึงยอดเจดีย์พระสุเมรุ 134.56 เมตรภายในประกอบไปด้วยห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาพิพิธภัณฑ์
ราชเวเนาะ โอ้ทางในจะเป็นห้องประชุมเนาะพี่น้องเนาะ
ศูนย์ประชุม ห้องสัมมนา
อืม
สโมสรจัดเลี้ยง ห้องทำงานสสและสวมีพื้นที่ใช้สอยในอาคาร
โอ้เป็นสถานที่ที่ว่ารวมผู้คนเนาะพี่น้องเนาะ
424,000 ตารางเมตร ทำให้เมื่อก่อสร้างเสร็จจะเป็นอาคารรัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลกแทนที่อาคารรัฐสภาแห่งโรมาเนียทัน้ที
โอ้งามอีหลีพี่น้อง โอ เป็น
อันดับที่
สถานที่สำคัญ
5 รถไฟฟ้าเชื่อมต่อท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ใหญ่ที่สุดในโลกเนาะเพิ่นว่าเนาะ
หรือ Airport Rail Link รวมมูลค่าก่อสร้างโครงการทั้งสิ้น
Airport Rail Link
25,907 ล้านบาท Airport Rail Link เป็นระบบไฟฟ้าขนาดหนัก
25,907 ล้านบาท
ทางวิ่งยกระดับที่ความสูง 20 เมตรตลอดทั้งโครงการ
แพงอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ
ยกเว้นช่วงขาเข้าท่าอากาศสุวรรณภูมิ รถไฟฟ้าจะลดลงระดับพื้นดิน หลังข้ามถนนสุวรรณภูมิที่ 2 แล้ว จะลดระดับเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินที่ความลึก 12 เมตรจากพื้นผิว
ขนาดรถไฟฟ้ายังแพงเนาะพี่น้อง
ขนาดราง 1.43 เมตรโดยมีไฟฟ้าแรงสูงตีขนานเหนือราง
โอ้มีคู่กันเนาะพี่น้องเนาะสีแดงกับสีฟ้า
ระบบรถไฟฟ้า ใช้วิธีรับไฟฟ้าด้านบนด้วยแผ่นโทกราฟ
รถไฟฟ้า
ตัวรถเป็นรถปรับอากาศ
โอ้
ยาว 20 เมตรสูงประมาณ 3.7 เมตรความจุ
มีบ่อนรับไฟฟ้าด้านบน อันนี้ก้อนแบตทางเทิงหั้นเด้พี่น้อง
250-300 คนต่อคัน ต่อพ่วงได้ 3-10 คันต่อขบวนสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 50,000 คนต่อชั่วโมงต่อทิศทาง
คักอีหลีพี่น้อง ป๊า
เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ.
ป๊า 50,000 คนต่อชั่วโมงพี่น้องต่อทิศทาง 50,000 คนพี่น้อง
2549 และเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมพ.ศ.
ป๊า 50,000 คน
2553 มีทั้งหมด 8 สถานี ระยะทางรวม
มีทั้งหมด 8 สถานี
28.6 กิโลเมตรความเร็ว 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่วิ่งเร็วที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้อันดับที่
160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้ เป็นรถไฟฟ้าที่
4 ไอคอนสยาม
วิ่งเร็วที่สุดในประเทศไทยเนาะ
และอาคารชุดที่พักแมกโนเลียริเวอร์ไซด์
ไอคอนสยามพี่น้องอันดับที่ 4
รวมมูลค่าโครงการทั้งสิ้น 54,000 ล้านบาท เป็นโครงการพื้นที่พัฒนาเชิงพาณิชย์แบบผสมผสานบนพื้นที่ 50 ไร่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณซอยเจริญนคร
ป๊า 54,000 ล้านบาทโอ้ยเนาะพี่น้องงามอีหลี เป็นกระจกแก้วเนาะ
5 มีพิธีเปิดโครงการในวันที่ 9 พฤศจิกายน
สาวบุปผาเคยเห็นอยู่เนาะพี่น้องนี่เนาะแบบว่าเคยเห็นใน
พ.
การ reaction อันนี้พี่น้อง
ศ. 2561 ไอคอนสยามประกอบไปด้วยห้างสรรพสินค้าและอาคารที่พักอาศัย 2 อาคารได้แก่ The Residence at Mandarin Oriental Bangkok in Icon Siam มีความสูงที่
ไอคอนสยามเนาะอันนี้เนาะ โอ้ชื่อว่าไอคอนสยาม
272.2 เมตร สูงเป็นอันดับที่ 5 ของประเทศไทย และ Magnolia Waterfront Residence at Icon Siam ความสูงที่ 317.9 เมตร เป็นอาคารที่สูงที่สุดในประเทศไทยณปัจจุบัน
โอ้คักอีหลีพี่น้อง
อันดับที่ 3 มอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมารวมมูลค่าโครงการทั้งสิ้น
โอ้เป็น อาคารที่สูงที่สุดในประเทศไทย
76,000 ล้านบาทมอเตอร์เวย์ความยาว
อันดับที่3แล้วนี่เนาะโอ้ แพงอีหลีพี่น้องหนทางนี่ก็เนาะ
196 กิโลเมตรขนาด 4-6 ช่องจราจรเริ่มก่อสร้างเมื่อพ.
เป็นทางมอเตอร์เวย์
ศ.
โอ้พี่น้อง
2559 มีกำหนดเปิดใช้บริการประมาณปี 2564 ค่าผ่านทางแรกเข้ารถยนต์ 4 ล้ออยู่ที่ 10 บาท และคิดเพิ่ม 1.5 บาทต่อกิโลเมตรหากใช้บริการทั้งเส้นทางค่าบริการจะอยู่ที่
โอ้เป็นทางมอเตอร์เวย์เพิ่นจะเสียค่าบริการ
255 บาท และรถยนต์
อื
6 ล้อค่าแรกเข้าอยู่ที่
ม
16 บาท และคิดเพิ่ม 2 บาทต่อกิโลเมตรหากใช้บริการทั้งเส้นทางค่าบริการจะอยู่ที่
บนทางด่วนมอเตอร์เวย์เนาะพี่น้อง
408 บาท และในอนาคตจะมีการขยายเส้นทางต่อนครราชสีมาขอนแก่น
อืม
และขอนแก่นหนองคายตามลำดับ อันดับที่ 2 ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
อันดับที่ 2
รวมมูลค่าโครงการก่อสร้างทั้งสิ้นมากกว่า
อากาศยาน
200,000 ล้านบาท ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมีเนื้อที่ประมาณ 20,000 ไร่
200,000 ล้านบาท ป๊าดพี่น้อง
ตั้งอยู่ในตำบลหนองปลือและตำบลราชาเทวะ
200,000 ล้านบาท
อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการห่างจากใจกลางกรุงเทพประมาณ 25 กิโลเมตร
สาวบุปผาเห็นแล้วอยากเป็นลมเนาะพี่น้องแพงแรงอีหลี
เปิดให้บริการเชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 28 กันยายน พ.ศ. 2549 รวมมูลค่าโครงการระยะแรกทั้งสิ้น 123,942 ล้านบาท มีหอครอบคลุมที่สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก
แพงอีหลีพี่น้องเนาะ
ด้วยความสูงกว่า
อ๋อ หอที่สูงอันดับหนึ่งของโลกพี่น้อง
132 เมตรและอาคารผู้โดยสารเดี่ยวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกณเวลานั้นที่ 563,000 ตารางเมตร ปัจจุบันกำลังก่อสร้างรันเวย์ที่ 3 มูลค่า 22,443 ล้านบาท อาคารผู้โดยสารหลังที่ 2
โอ้ยพี่น้อง
27,684 ล้านบาท และอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 2 ขนาด 28 หลุมจอด
แบบว่าแพงมากๆเลยนะพี่น้อง
วงเงิน 30,000 ล้านบาทรวมๆแล้วใช้เงินก่อสร้างกว่า
โอ้เดินยนต์เนาะ โอ้เดินยนต์พี่น้องเฉพาะจั่งแพงเนาะ
175,000 ล้านบาทและยังไม่รวมสิ่งปลูกสร้างขนาดย่อม และงบซ่อมบำรุงประจำปีอีกมหาศาล และอันดับที่ 1อาจจะทำให้โครงการอันดับอื่นๆกลายเป็นโครงการเล็กๆไปเลย
โอ้อันดับที่หนึ่งพี่น้อง
มูลค่าเยอะถึงขนาดซื้อตึกมหานครได้ถึง 244 ตึกเลยทีเดียว
ป๊า
เรากำลังพูดถึงวัดพระธรรมกายสาขาใหญ่ในจังหวัดปทุมธานี
วัดพระธรรมกาย
รวมมูลค่าโครงการก่อสร้างทั้งสิ้น
วัดพระธรรมกายพี่น้อง
700,000 ล้านบาท ถือว่าเป็นศาสนสถานที่ครอบครองพื้นที่มากที่สุดในโลก
700,000 ล้านบาท ป๊า
บนพื้นที่กว่า 4,000 ไร่มีการสร้างอาคารปฏิบัติธรรมมากมายรวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเช่น
พูดเอาซะสาวภูผา ขนลุกเลยเนาะพี่น้อง 700,000 ล้านบาทพี่น้องสาวภูผาขอเป็นลมก่อนได้บ่
มหารัตนวิหารคตมูลค่าก่อสร้างกว่า 189,000 ล้านบาท
ป๊า
มีลักษณะอาคาร 2 ชั้นในรูปแบบคล้ายสเตเดียม และสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีความยาวด้านละ 1 กิโลเมตร อาคารมี 4 ด้าน ทั้งหมดมีความยาว
ป๊า
4 กิโลเมตร
พี่น้อง
รอบมหาธรรมกายเจดีย์ทั้ง
ป๊า
4 ด้าน คาดว่าสามารถจุผู้คนได้ถึง 1 ล้านคน มหาธรรมกายเจดีย์มูลค่าก่อสร้างกว่า
ป๊าบรรจุผู้คนได้ถึง 1 ล้านคน
75,000 ล้านบาทเจดีย์รูปโดมทรงกลม
ป๊า
มีการเรียงต่อพระธรรมกายประจำตัวที่สลักชื่อเจ้าของไว้จำนวน
คือแพงแท้เนาะพี่น้องเนาะวัดธรรมกาย
1 ล้านองค์พอดี มหาธรรมกายเจดีย์ออกแบบด้วยหลักวิศวกรรมให้คงอยู่ได้ไม่ต่ำกว่า
มหาธรรมกายเจดีย์
1,000 ปี อาคารสภาธรรมกายสากล มูลค่าก่อสร้าง 17,400 ล้านบาท อาคารปฏิบัติธรรมขนาดใหญ่พื้นที่รวม 150ไร่เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจต่างๆ
โอ้ยสาวภูผาอยากเป็นลมคือแพงแท้พี่น้อง 150 ไร่
สามารถจุคนได้ประมาณ 300,000 คน และอาคาร 100 ปีคุณยายอาจารย์
ป๊าบรรจุคนได้ 300,000คน
มูลค่าก่อสร้างทั้งสิ้น 3,000 ล้านบาท เป็นอาคารรูปทรงกลม
3,000 ล้านบาท
ฐานเป็นทรงสี่เหลี่ยมซ้อนกันทั้ง 4 มุม เพื่อให้เป็นสำนักงานใหญ่ของวัด ห้องประชุมด้านวิชาการ ห้องปฏิบัติธรรม มีพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวกับมหาปูชนียาจารย์ ภายในตัวอาคารมีเครื่องอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน นอกจากนี้ยังมีสถานพยาบาลธรรมกาย
พี่น้อง
มูลค่ากว่าพันล้าน
มีสถานที่พยาบาล
มหาวิทยาลัยโรงครัวขนาดใหญ่
ป๊า ขนาดโรงพยาบาลถือมากกว่าพันล้านพี่น้อง
สถานีโทรทัศน์สิ่งปลูกสร้างอื่นๆอีกมากมาย ทั้งนี้พื้นที่ 4,000 ไร่
โอ
เป็นพื้นที่ขอ้งวัดเท่านั้น ซึ่งมีสาขาทั่วประเทศอีกหลายสาขารวมพื้นที่กว่า 50,000 ไร่ และสาขาในต่างประเทศทั่วทุกทวีปอีก 80 แห่ง รวมมูลค่ากว่า 4.4 ล้านล้านบาทกันเลยทีเดียว
ที่14.14ล้านล้านบาทนะคะอยากเป็นลมเด้อพี่น้องคือหรูหราอลังการแท้เนาะมาฮอดนี้คลิปการ รับชม9สิ่งก่อสร้างที่แพงที่สุดในประเทศไทยก็ได้จบลงแล้วนะพี่น้องและสิ่งที่แพงอันดับหนึ่งก็คือการก่อสร้าง วัดธรรมกายเนาะพี่น้อง ซึ่งก็มีมูลค่า 700,000 ล้านบาทเนาะ โอ้โห สำหรับสาวบุปผาก็ถือว่าเป็นเงินที่แพงและมหาศาลมากๆ ถ้าไล่เป็นเงินลาวก็ล้านตื้อโกดตื้อเนาะพี่น้อง ก็แบบว่าไล่เป็นเงินลาวแบบเกือบบ่ได้เลยเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันแพงแล้วมันหลายแฮงเนาะพี่น้อง ขนาดล้านหนึ่งก็ยังว่า 50 ล้านกีบเนาะพี่น้อง ล้านบาทเนาะ 1 ล้านบาทเท่ากับ 50 ล้านกีบเนาะพี่น้อง คะแนนสิ 700,000 ล้านบาทเนาะ โอ้โห แพงมากๆเลยเนาะ และสาวบุปผามาเห็นคลิปนี้ก็แบบว่าตื่นเต้น แล้วก็ตกใจ แล้วก็ขนลุกมากๆเลยพี่น้อง สำหรับราคาที่เห็นในแต่ละการสร้าง แต่ละโครงการของเพิ่นนะพี่น้อง แบบว่าแพงมากๆเลยเนาะ และก็สถานที่โครงการที่เพิ่นสร้างก็แบบว่าทั้งแพง แล้วก็มีมูลค่าหลาย แล้วก็เป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆเลยเนาะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นตึกที่สูงที่สุด แล้วก็ฮองอันดับ 2 ลงมาก็แบบว่าสวยงามมากๆเลยเนาะ แล้วก็เป็นเดินยนต์บ่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสร้างหั้นเนาะ แล้วก็เป็นหอประชุมอิหยังนี่เนาะพี่น้อง แล้วก็รถไฟเนาะ ก็แบบว่ามีความสวยงามมากๆเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวบุปผาก็บอกคำเดียวเลยว่าอึ้งทึ่งมากๆ แล้วก็ขนลุกมากๆเลยเนาะพี่น้องที่มาเห็นคลิปนี้ แล้วก็เป็นคลิปแรกที่สาวบุปผาได้มาฮู้ราคาของการสร้างแต่ละโครงการของเพิ่นเนาะ แบบว่าแพงมากๆเลยพี่น้อง ฟังไปได้ยินไปก็ขนลุกไป อึ้งทึ่งเสียวมากๆเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ สาวบุปผาตกใจขนาดเลยพี่น้อง แบบว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่าแพงมหาศาลสำหรับสาวบุปผามากๆเลยเนาะ แล้วก็สวยงามมากๆเลย สถานที่ที่เพิ่นได้สร้างโครงการอิหยังต่างๆของเพิ่นเนาะพี่น้อง ทั้งแพงแล้วก็ทั้งมีรูปลักษณ์ที่สวยงามมากๆเลยเนาะ มีรูปร่าง มีโครงร่าง มีโครงสร้าง มีการสร้างที่สวยงาม แล้วก็หรูหรามากๆเลย บ่ว่าจะเป็นทางด้านตึกอาคารอิหยังต่างๆ ห้องประชุม หรือว่ารถยนต์อิหยังต่างๆเนาะ สถานที่ต่างๆเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ สาวบุปผาก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้สาวบุปผาก็ต้องขอขอบคุณคลิปดีๆจากช่องโคคาไทย โคคาไทยเนาะ และขอขอบคุณ PFC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแต่ต้นจนจบคลิป และบ่ข้ามโฆษณาของสาวลาว มื้อนี้สาวบุปผาสิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี บ๊ายบาย